สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ธนู มังกรนะคะ ในคลิปนี้แอดจะพูดถึงดาวพระเสาร์ถอยหลังกับชาวลัคนาและราศีพิจิก ธนู มังกร ฟังได้ทั้งลัคนา ฟังได้ทั้งราศี เพียงแต่ว่าการพูดถึงพระเสาร์ดวงเดียวเนี่ย ในลักษณะที่ถอยหลังเป็นช่วงแค่สถานการณ์ประมาณ 4 เดือน มันก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เป็นหน้าที่ของพระเสาร์ที่เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีพิจิกเท่านั้นนะคะ ว่าจะพบเจอเกิดเหตุการณ์อะไรกับชาวลัคนาราศีพิจิก ธนู มังกรบ้าง เราเริ่มต้นกันนะคะ ที่ราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์หรือว่าเจ้าเรือนสัจชะที่เข้าสู่ภพเรือนพันธุ โดยปกติเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำบ้านทำอะไร หรือว่าความก้าวหน้าต่างๆของเจ้าชะตาที่ช่วงระยะเวลาที่พระเสาร์เดินปกตินั้นส่งผลค่อนข้างดี มีเพื่อนมีคนอุปถัมภ์นะคะ มีคู่ค้า ถึงจะมีคู่แข่งเจ้าชะตาก็ยังก้าวหน้าต่อไปได้ อันนี้คือสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าคุณจะพบเจอในเหตุการณ์หรือว่าเวลาปกตินะคะ ว่าพระเสาร์เนี่ยเมื่ออยู่ในเหตุการณ์ปกติเจ้าชะตาก็จะเป็นบุคคลที่จะสร้างหลักฐานได้มั่นคง มีหลักทรัพย์มีอะไรอย่างเงี้ยถึงมีปัญหาก็จะแก้ไขและต่อสู้ไปได้ อันนี้คือพระเสาร์เดินหน้าปกติ แต่จังหวะที่ถอยหลังเจ้าชะตาต้องไประมัดระวังในเรื่องอะไร ในเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ช่วงระยะเวลานี้ยิ่งถ้าเกิดทำบ้านทำอะไรต่างๆ อาจจะมีการรื้อเพื่อมาทำใหม่ หรือสิ่งต่างๆที่เจ้าชะตาพยายามจะทำตั้งอกตั้งใจทำในช่วงระยะเวลานี้ มันอาจจะคือบ้านมันอาจจะมีเรื่องของความเสียหาย แอดมินเล็งไปที่บ้านที่ดินทรัพย์สิน หรืออะไรต่างๆที่มันขยับไม่ได้นะคะ มีโอกาสนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ว่า ในขณะที่เสาถอยหลัง ใครอยากจะขายบ้านอาจจะมีโอกาสขายได้ในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเจ้าชะตา ช่วงนี้คุณต้องใช้วาจาเยอะมาก แต่พระเสาร์ถอยหลังอยู่ในเรือนพันธุ คุณต้องระมัดระวังอย่างที่สุดในการพูดในการรับปากในการเดินทาง ช่วงนี้คือต้องวางแผน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะล่าช้า อึดอัดขัดใจไม่เป็นไปตามที่วางแผนที่คาดหวังไว้ อันนี้คือลัคนาราศีพิจิกที่จะต้องพบเจอ ลักษณะของพระเสาร์เนี่ย เขาไปตีโกนกับใครรู้ไหมฮะ ไปตีโกนกับเรือนมรณะ ไปตีโกนกับเรือนวินาศ ทีนี้ลักษณะของ เสาร์ที่เข้าไปสู่พันธุมรณวินาศแล้วมันถอยหลังเนี่ย โอกาสที่เจ้าชะตาจะขาย จะจัดการคือมันจบสิ้นแล้วเริ่มต้นใหม่เนี่ยได้แล้วไปอยู่ในที่อีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างไกลกว่าเดิมและประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายการจ่ายการจบเนี่ยได้นะคะเป็นช่วงระยะเวลาอย่างนั้นแต่ถ้าในเรื่องของการทำเอกสารทำสัญญายังคงต้องระวังนะคะยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ แม้กระทั่งว่าช่วงระยะเวลานี้มีเพื่อนใหม่ ที่จะเข้ามาร่วมกิจการหรือทำอะไรก็ตามให้ระวังปัญหาความขัดแย้ง ไม่ใช่ขัดแย้งแค่เพื่อนใหม่นะคะให้ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาในช่วงระยะเวลานี้ที่เขาคอยจับผิดด้วยนะคะ ปัญหายังมีอีกสหัชชะยังหมายถึงญาติมิตรพี่น้องที่อายุใกล้ๆกันนะคะพันธุก็หมายถึง ญาติมิตรพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะฝั่งใครก็ตามมันอาจจะยังมีปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องคาใจนะคะดังนั้นเจ้าจะต้องดูแลตรงนี้ให้ดีในช่วงระยะเวลา4เดือนก็คือ18มิถุนายนเป็นต้นมาซึ่งผ่านมาแล้วถ้ามันมีอะไรลองทบทวนดูนะคะจนถึงกลางเดือนตุลาคมแอดมินขึ้นวันที่ไว้ให้ที่หน้าคลิป นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวัง บางท่านนะคะช่วงระยะเวลาดาวถอยหลังเนี่ย โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วไปอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นถ้ามาตก4เดือนนี้มันอาจติดขัดมันอาจจะต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือว่า อาจจะมีเรื่องเอกสารสัญญากลับมาให้เจ้าตาแก้ไขแต่สุดท้ายผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ค่ะเพราะว่าพระพุธอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดี เจ้าชะตาเนี่ยประมาณกลางเดือนกันยายน เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานจะดีขึ้นนะคะ จบเปลี่ยนแปลงใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มสัญญาใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆต้องรอกันยา ผ่านตุลาไปก่อนคือถึงวันที่23ตุลา แล้วดาวพระเสาร์เริ่มเดินปกติ ดาวพระอังคารเข้าสู่ภพเรือนลาภผลซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าตาเนี่ย ก็เริ่มดีขึ้นขยับขยายขึ้นโฟขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังดาวพระเสาร์ถอยหลังเนี่ยเหมือนการเตรียมตัวระวังตั้งรับไม่ทำอะไรที่จะทำให้เกิดอุปสรรคมากขึ้นไปเรารู้แล้วล่ะว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยมันอาจมีเรื่องการเจรจาผลประโยชน์ทางธุรกิจที่มันถูกเลื่อนออกมันอาจจะมีเรื่องปัญหาความขัดแย้งกับครอบครัวของคู่ครองนะคะเพราะเจ้าเรือนสหัชชะไปอยู่ในพันธุแล้วถอยหลังเกิดการปะทะกันไม่ว่าจะเป็นคู่ครองไปปะทะเองหรือคุณไปปะทะด้วย มันเกิดเรื่องของการคบหาสมาคมอะไรต่างๆซึ่งเคยมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเคยโฟเคยไปข้างหน้าดีๆเกิดการติดขัดอึดอัดใจ นะคะก็เป็นเหตุได้ ทีนี้นะคะ ปัญหาอีกอย่างคือถ้าเกิดสำหรับบางคน คือโดยปกติแล้วเนี่ย เจ้าชะตาทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก มันมีขัดใจกันอยู่ช่วงระยะเวลานี้สำหรับคนที่ทำงานร่วมกัน หรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างร่วมกัน มันขัดใจกันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วแหละ แต่ช่วง4เดือนนี้กลับเหมือนเป็นช่วงที่ต่างคนต่างถอยนะคะ เพราะเดี๋ยวพระศุกร์ก็จะถอยหลัง พระเสาร์ก็จะถอยหลัง ดังนั้น4เดือนนี้หลายๆอย่างมันจะง่ายขึ้น มันอาจจะเหมือนกับห่างกันมากขึ้น ใช้ความเงียบในการปรับความเข้าใจ หรือเป็นเพราะว่าวงรอบของการอยู่ด้วยกันมันนานขึ้น จังหวะดาวแต่ละดวงถอยหลัง การเจรจาอะไรบางอย่างที่มันน้อยลง ทำให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็มีผลดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับพระเสาร์ที่ถอยหลังสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ฟังแล้วถามว่าเครียดได้ไหม แอดจะบอกว่าไม่ต้องเครียด แต่ให้ระวังตั้งรับอย่าระแวง เพราะนี่คือการอ่านดาวเดียว และเป็นดาวที่ผิดปกติ บางคนอยากฟังพระเสาร์อ่ะ ยาวๆเลยแอดมิน2ปีครึ่งมีไหมทำแล้วนะคะ คลิกไปที่หน้าชื่อช่อง หรือดูที่คอมเมนต์แอดมินใต้ลิงก์นะคะ ดูดีๆ มีลิงก์ให้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของพระเสาร์ที่ขยับย้าย2ปีครึ่งอยู่ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เพียงแต่อันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจมานั่งคุยกันในเรื่องของเสาร์ถอยหลังมันเลยสั้นๆเท่านี้ นะคะ ให้ระวังเรื่องการเจรจาผลประโยชน์ธุรกิจที่ มันช้ายืดยาดในช่วงนี้ด้วยนะ ทำอกทำใจว่าการเงินอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเบิกจ่ายล่าช้า ก็ให้ดูเอกสารสัญญาให้ดี มันมีเรื่องของโลกเลื่อนนะคะ มีเรื่องแบบดึงชง มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเจ้าชะตาต้องเป็นเจ้าหนี้เนี่ย ก็ดูให้รัดกุมนะคะ อันนี้คือลัคนาราศีพิจิก แต่คุณจำได้ไหมแอดมินบอกแล้วว่า ดาวเจ้าเรือนลาภผลของคุณเนี่ย แค่ประมาณวันที่ ดาวเจ้าเรือนลาภผลหรือว่าดาวพระพุธเนี่ยนะคะ ถ้าเข้าสู่ราศีกันเมื่อไหร่โหปังมาก ก็คือประมาณวันที่28กันยา มันก็เป็นจังหวะนั่นแหละค่ะ คือตอนนี้ถามว่าปังไหมก็ปังอยู่ ตอนนี้ก็ปังอยู่นะ เรื่องของลาภผลการงานปังอยู่ เพียงแต่ว่าพระเสาร์มันดึงชง เพราะฉะนั้นแอดก็เลยเตือนเพิ่มขึ้นว่าเจ้าตาดูเรื่องของสัญญานะ ดูเรื่องของเงินทองนะ ดูเรื่องของผลตอบแทนนะ มันจะเลื่อน แล้วก็ดูเรื่องของบ้านช่องที่ดินทรัพย์สิน การปะทะกับญาติ ทั้งฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ ฝ่ายเขาฝ่ายเรา ดูแลดีๆ แต่เรื่องการงานเรื่องลาภผลมันก็ปังอยู่ เพราะพุธมันก็ดีเป็นมหาจักรเป็นราชาโชค เดี๋ยวพอเดือนกันยาเป็นอะไร เป็นมหาอุด เป็นเกษตร เข้มแข็งในเรื่องของลาภผลการงานนำโชคลาภความสำเร็จใหญ่มาให้ ดาวตัวเองเนี่ย พอประมาณ 18 กันยายน ดาวพระอังคารนะคะ ดาวพระอังคารประมาณ 28 กันยายน เพราะว่าจังหวะที่เข้าสู่ราศีสิงห์รอบแรกเนี่ย 30 มิถุนาใช่ไหม เข้าสู่ลัคนาราศี ส่วนดาวตัวเองอ่ะจะเข้มแข็งอ่ะไม่หงุดหงิดอ่ะ18 กันยายนช่วงนี้หงุดหงิดทะเลาะกับทุกคนทะเลาะกับงานทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับ คนที่ติดต่อทางไกล บางคนทะเลาะจนอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ แอดมินยุส่งนะคะเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย แต่สิ่งที่เจ้าตาต้องมีคือเรื่องของการละเอียดรอบคอบ ถามว่าแอดมินยุส่งเพราะแอดมินเห็นดาวมันเป็นทิศทางที่ดีขึ้น แต่ตัวเจ้าตาเนี่ยถามว่าระยะเวลานี้จิตใจเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะเข้ากับใครเลยมันเป็นอริมันเป็นศัตรูกับทุกคนนะคะมันเป็น แม้กระทั่งทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักก็เป็นเพราะมันเป็นอริอยู่ในเรื่องการงานทุกอย่างขัดกันหมดอะนะคะเพราะฉะนั้นลองใจเย็นๆไหมรอให้ดาวตัวเองแข็งแรงในวันที่18สิงหาคมแล้วค่อยทบทวน ว่าจะจบจากงานนี้จะเริ่มงานใหม่จะจบโปรเจกต์นี้จะเริ่มงานใหม่นะคะตรงนั้นเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วทั้งดาวตัวเองทั้งดาวพระเสาร์ นะและดาวอื่นๆดาวพุธด้วยดาวโชคลาภดาวการงานก็โดดเด่นนะคะ อันนี้คือเรื่องราวของชาวลัคนาราศีพิจิก ต่อไปนะคะสำหรับคนที่ เป็นลัคนาและราศีธนู ดาวพระเสาร์ของคุณเป็นเจ้าเรือนกดุมภะนะคะกระทบเรือนอะไรกระทบเรือนสหัชชะ แน่นอนว่าพระเสาร์ถอยหลังในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาติดต่องานใหม่หรือกับลูกค้าใหม่ช่วงระยะเวลานี้อืดมากหาลูกค้าใหม่ยากนะคะช่วงระยะเวลานี้ ในช่วง4เดือนนี้ เจ้าชะตาในเรื่องของหน้าที่การงาน แอดมองว่า ค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ระวัง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจจะมีคนเข้ามาแข่งในแบบลักษณะอายุน้อยกว่า ช่วงระยะเวลานี้ตัวตนคุณเนี่ย นะคะ ถามว่าเข้ากับเจ้านายอะไรอย่างนี้ได้ไหมแอดว่าอาจจะมีเรื่องที่พูดคุยกันไม่เข้าใจ นะคะมันดาวมันขัดแย้งกันอยู่ ดาวพระเสาร์ขัดแย้งกันอยู่บางทีเจ้านายผู้ใหญ่ไม่จ่ายเงินตามที่เคยบอกไว้หรือมีปัญหาในเรื่องของการรับปากในเรื่องของโอทีนะคะลูกค้าของคุณ เซ็นสัญญาแล้วคุณส่งงานแล้ว ไม่จ่ายคุณไปส่งน้ำปลาร้าแล้วเรียบร้อยมีใบส่งงานเรียบร้อยเขาไม่จ่ายบอกว่าไม่ได้มาตรฐานทั้งๆที่คุณมีมาตรฐานตามโรงงานผลิตอะไรเรียบร้อยปรากฏว่าลูกค้าบอกว่าชิมแล้วน้ำปลาร้าของคุณไม่อร่อยไม่จ่ายเฉยเนี่ย4เดือนเนี้ยนะคะต้องเป็นช่วงระยะเวลาที่ถึงแม้จะขับเคลื่อนในเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆค่อนข้างอึดอัดยืดยาดจนกระทั่งต้องรอให้พระเสาร์ขยับย้ายเนี่ย คือแอดจะบอกว่าไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาแต่เก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในกรณีที่ถูกเบี้ยวแบบนี้เก็บรายละเอียดเก็บคำพูดเก็บทุกอย่างทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะนี่ขนาดว่านะคะ ในทางแอดเชื่อว่าในทางตอนที่พระเสาร์ทับเรือนสหัชชะแอดบอกชาวลัคนาและราศีธนูเรียบร้อยแล้วว่าดวงคุณกำลังขึ้น ให้ระวังการหลงตัวเองหลงคิดว่าคนอื่นรักตัวเองก็เป็นนะคะหลงเชื่อใจคนอื่นก็ได้เพราะดาวกำลังขึ้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดวงขึ้นมากๆแต่ช่วง4เดือนเนี้ย อะไรก็ตามที่เขาเคยเกรงอกเกรงใจจะไม่ใช่นะคะ เขาจะไม่เกรงใจที่คุณคิดว่าเขาจะไม่หลอกลวงเขาอาจจะหลอกลวง ลูกค้าที่คุณคิดว่าเขารับปาก โอเคแล้วเขาจะต้องทำตามเขาจะไม่ทำตามช่วง4เดือนนี้อาจจะมีปัญหาพวกนี้ให้ระวังตั้งรับเอาไว้เลยถ้า4เดือนนี้มีเรื่องของการทำเอกสารสัญญาให้ละเอียดรอบคอบมีเรื่องของการเซ็นอะไรต่างๆคุณจำเอาไว้ทุกลายมือชื่อของคุณมีราคาเสมอไม่เป็นราคาต้องจ่ายก็ต้องเป็นราคาต้องรับมา ทั้งความรับผิดชอบทั้งจ่ายความรับผิดชอบทั้งรับความรับผิดชอบนะคะการเซ็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเซ็นโดยที่ไม่อ่านถึงแม้คุณจะอ่านนานหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ต้องรอ เพราะคุณจำเป็นจะต้องรับผิดชอบในทุกๆอย่างบนเอกสารที่คุณลงลายมือชื่อตรงท้ายนั้น เรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศี ธนูนะคะการเงินถอยหลังอ่ะแสดงว่าต้องลดเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคม แสดงว่าต้องลดเกี่ยวกับรายจ่ายที่มันเกี่ยวกับลักษณะของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากระยะเวลานี้นะคะ ในเรือนสหัชชะ แสดงว่ามีเพื่อนใหม่มีสังคมมีลักษณะอะไรที่แบบว่าเคยค้ำจุนเกื้อหนุนกันแต่ตอนนี้มันอาจจะล่าช้าลงเพราะพระเสาร์ไปทับอึดอัดใจในการรับปากนะคะพรรคพวกในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าจะไปให้เขาช่วยเหลืออะไรก็จะต้องเป็นเรื่องของเงินก้อนเงินใหญ่ นะคะมีแต่เรื่องที่จะแบบปวดหัวมีแต่เรื่องที่จะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเสีย4เดือนเนี้ย ให้เจ้าชะตาระมัดระวังทั้งเรื่องของตำแหน่งตัวเองงานตัวเองรับผิดชอบให้ดีทำให้ถูก คิดซะทุกครั้งว่าการทำถูกต้องทุกอย่างจะไม่มีใครสามารถมาแซะ กันแนะกันแหนตำแหน่งของคุณหรือมาแคะคุณออกไปจากตรงนี้ได้ถ้าคุณไม่ผิด นะคะจำเอาไว้ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกแล้วมันจะเป็นเกราะแก้ว กำบังปัญหาหลายๆอย่างเข้ามา4เดือนนี้เป็น4เดือนที่ต้องระวังตั้งรับ ปรับแผนทุกอย่างที่คิดว่ากำลังจะลุยช่วงนี้ดูหน้าอินหน้าพรหมก่อนช่วงนี้ดูทิศทางซ้ายขวาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจะจ่ายโน่นซื้อนั่นซื้อนี่รวมถึงซื้อรถซื้อบ้านนะคะระยะเวลานี้อาจต้องระวังทีนี้หลายคนฟังพระเสาร์แล้วแบบแหม แอดเศร้าใจจังเลย ฟังพระเสาร์แล้วเครียด พระเสาร์ดาวเดียว ดาวพุธเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งเพื่อนร่วมงาน ตำแหน่งคู่ครองคนรัก โดดเด่น เป็นความสำเร็จ ให้โชคให้ลาภอะไรบางอย่างมาให้กับชาวลัคนาราศีธนูแล้ว นะคะ ดังนั้นเจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้ถ้าเกิดคุณจะขัดแย้ง คุณก็ขัดแย้งเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องหน้าที่การงานและเรื่อง ลูกและบริวารเท่านั้น เรื่องอื่นยังอยู่ในทิศทางที่ดี ดาวมีตั้งหลายดวง มีหลายหน้าที่ เดินก็สลับกันไปมา เดี๋ยวดาวตก เดี๋ยวดาวนั้นตก เดี๋ยวดาวนี้ขึ้น เจ้าชะตาจะไปเอาอะไรกับดาวพระเสาร์ดวงเดียว แม้จะเป็นดาวใหญ่ นะคะ แล้วเดินผิดปกติถ้าเกิดเครียดก็ไปฟังพระเสาร์ยาวๆที่แอดมินทำไว้ให้ ชาวลัคนาราศีธนู ฟังแอดมินอยู่อาจจะรู้สึกว่ามันมีเสียงฝนตกเนาะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มันตกแรงมากนะ ห้องไม่สามารถที่จะเก็บได้ แต่แอดก็คิดว่าเสียงแอดอะดังกว่าเสียงฝนแน่นอน เอาเป็นว่าแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะ หลายเรื่องของชาวลัคนาราศีธนูกำลังเข้ารูปเข้ารอย พฤหัสยังส่งผลดีให้อย่างต่อเนื่อง มีพระเสาร์ดวงเดียวเท่านั้นที่ต้องระวังตั้งรับเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญา การพูดการเจรจาการเดินทางในระยะสั้นๆ ต้องวางแผนต้องรอบคอบนะคะ ลัคนาราศีธนู และทุกอย่างก็จะรู้เห็นเป็นใจให้คุณได้ประสบความสำเร็จเนาะ ระวังตั้งรับในทิศทางนี้นะคะ ต่อไปสำหรับลัคนาราศีมังกรค่ะ ลัคนาราศีมังกรเหนื่อยหน่อยนะ ทำไมมังกรถึงเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมังกร พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนตัวตน เหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ในเรือนกดุมภะนะคะ ถ้ามังกรก่อนหน้านี้มีแต่รายจ่าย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 นะ ช่วงระยะเวลา ก่อนเดือนมิถุนา พอ 18 มิถุนามา ก็จะมีรายรับสลับกัน แต่สำหรับคนก่อนหน้ามิถุนาไม่ค่อยมีรายจ่ายอะไรเลย พอเริ่มเข้ามิถุนาเจ้าตาจ่ายแหลกแจกระเบิดอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของเงินเนี่ยเป็นเต็มที่ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะมันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีค่อนข้างที่จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา พระเกศส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ดังนั้น คู่ครองคนรักเลยเป็นลักษณะที่ประคับประคองเจ้าชะตาอยู่ในเรื่องของรายได้หรือในเรื่องของการช่วยกันทำช่วงระยะเวลานี้ลัคนาราศีมังกรคุณหมกวุ่นในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ปรากฏว่ารายรับไม่เป็นดังใจใช่ไหมคุณต้องรอจนระยะเวลาที่มันผ่านพระเสาร์เดินหน้าก่อนนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดจะทำอะไรแอดบอกเลยนะขาดทุนไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าพระเสาร์เดินถอยหลังถูกไหมคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของชาวลัคนาราศีมังกรที่คิดอ่านทำการหวังไกล นะคะช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะดาวโคจรในเรือนกระดุมพระแล้วถอยหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า เจ้าชะตา ดูนะคะ ไปฟังพระเสาร์โดยปกติที่แอดมินทำเป็นคลิปยาวๆก่อน แล้วแอดบอกเลยว่าถ้าเสาร์ถอยหลังก็คือตรงกันข้าม ตรงกันข้ามก็เลยว่าโดยปกติเสาอยู่ในเรือนกระดุมพระคุณจะขยัน คุณจะอยากทำนั่น คุณจะอยากทำนี่ จังหวะเสาร์ถอยหลังตั้งแต่ 18 มิถุนาถึง 23 ตุลา เจ้าชะตาจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ไม่อยากทำอะไรเบื่อหน่าย การเงินการทองก็รู้สึกว่ามันไม่สุขสกาว ต่อให้คู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนหรือบริษัทได้กำไรอะไรยังไง คุณก็ไม่รู้สึกถึงความ อะไรตรงเนี้ย นะคะ แต่ใช้จ่ายเงินนะคะ ใช้จ่ายเงินแล้วก็ทำเงินในลักษณะที่ว่า ในใจของคุณเนี่ย ลัคนาราศีมังกร คุณอยากมีเงินเยอะๆใช่ไหม คุณอยากได้เงินเยอะๆใช่ไหมนะคะ ตนุรักษ์ทับเรือนกระดุมพระวันๆคิดถึงแต่เรื่องเงิน แต่ปรากฏว่ายังฉีกไม่ได้ ฉีกหมายถึงหาทางหาเงินในช่วง 4 เดือนนี้ไม่ได้ เลยวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่าย หรือวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีการเงินเนี่ย เครียดคิดมาก วิตกกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินหมด แอดจะบอกแบบนี้นะคะ เวลาที่ดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์เนี่ย ทับเรือนการเงินเนี่ย เจ้าชะตาบางครั้งคิดมากจนกระทั่งคนอื่นมองว่าโลภนะ โลภโมโทสัน บางทีตัวเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่หาเงินเองหรอก อาจจะเป็นคู่ครองคนรักหรือคนร่วมทุนร่วมหุ้นหาเงินนะคะ แล้วก็เจ้าชะตาเป็นคนลงทุน ถ้าเจ้าชะตาคิดแต่พูดถึงแต่เรื่องเงิน แต่ไม่บำรุงส่งเสริมจิตใจของคนที่ร่วมทุนร่วมหุ้น หรือคนที่เป็นลูกน้อง หรือคนที่เป็นอะไรที่แบบว่าช่วยกันหาเงินมาเนี่ย เจ้าชะตาจะถูกมองว่าเป็นคนละโมบโลภมาก เป็นคนได้ไม่รู้จักพอ เป็นคนที่แบบว่า ไม่เกี่ยงวิธีการในการหาเงินมาได้ อันนี้ต้องระวังนะ เพราะเวลา mindset ของคนที่มองเราแล้วเขารู้สึกไม่ประทับใจ และเขาต้องร่วมงานหรือทำงานกับคุณเนี่ย มันจะทำให้เกิดความเครียดนะ ลัคนาราศีมังกรนะช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสเลยนะว่าเงินซื้อตัวเจ้าชะตาได้ เช่นคุณทำงานอยู่ในบริษัทเนี้ยนะคะ แล้วพระเสาร์คุณกำลังถอยหลังเนี่ย มันมีอีกบริษัทหนึ่งให้เงินมากกว่าคุณไปเลยนะ คุณไม่คิดมากนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องเงินให้ระมัดระวังความเสื่อมเสีย การได้เงินจากเรื่องของการใต้โต๊ะหรืออะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ ไม่เอาไม่รู้ไม่เห็นไม่แตะนะคะ เดี๋ยวจะเกิดความเสียหาย ชาวลัคนาราศีมังกร บางคนอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของการ รับใต้โต๊ะ ถ้าคุณบริสุทธิ์คุณบริสุทธิ์คุณยุติธรรมอยู่แล้ว คุณผ่านไปได้ คุณรอดไปได้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงระยะเวลา 4 เดือน คุณอาจจะต้องเป็นคนที่อธิบายอะไรแบบนี้นะคะ และเครียดในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำ สิ่งที่แอดจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรมากๆ น่าจะเป็นเรื่องของการอย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความตึงเครียดในครอบครัวนะคะ เพราะมันมีผลยาวๆ จริงๆแล้วแอดว่าลัคนาราศีมังกรเนี่ยเรื่องเงินทองมันเข้ามาดีแล้วอะในช่วงระยะเวลานี้ เพียงแต่เสามันถอยหลังอยู่ในเรือนนั้น ตัวตนเจ้าชะตาจะมีวิธีคิดวิธีการใช้เงินหรืออะไรที่มันแปลกไปนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของคู่ครองคนรักหรือแม้แต่เรื่องของคนร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินน่ะ แอดยังมองไม่เห็นว่าเจ้าชะตาไปคิดไปเครียดในเรื่องอะไรนะคะ อ๋อ เข้าใจละพระเกศเล็งลัคนาตัวเอง ลัคนาราศีมังกร 2 เดือนนี้พระเกศเล็ง 4 เดือนนี้พระเสาร์ถอยหลังนะคะ ก็ต้องระมัดระวังความฟุ้งซ่าน เอานะคะ ถ้าเกิดมีเวลานั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาทำให้ตัวเองมีจิตเป็นสมาธิเป็นกุศล นะคะ ประคับประคองจิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดี เราไม่จำเป็นจะต้องไม่โกรธแล้วก็เหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ แค่รู้ตัวรู้ตนช่วงระยะเวลานี้โกรธตามดูตามรู้ตามเห็น แล้วเห็นไหมว่าคุณเห็นความโกรธนั้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแค่ไหน ถ้ามันเร็วขึ้นก็แสดงว่าที่คุณฝึกมามันไม่เสียเปล่า คุณกำลังเข้าสู่สติปัฏฐานในแบบพื้นฐานแล้วนะคะ ก็คือการหายใจเป็นการพิจารณาเป็นการรู้ในทุกๆลมหายใจในแบบที่ว่าไม่เสียเปล่าไป ลองปฏิบัติดูนะคะ แอดว่าลัคนาราศีมังกรน่าจะฟุ้งซ่านที่สุดในบรรดา 12 ลัคนาราศีคือมีทั้งพระเกศเล็งลักษณ์ มีทั้งพระเสาร์ทับเรือนกระดุมพระแล้วยังถอยหลังอีกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วในเรือนมรณะยังมีดาวเข้าไปวุ่นวายเยอะแยะ มันมีเรื่องของการต้องแก้ไข ต้องแก้ปัญหา ต้องจบปัญหา ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่สุดท้ายแอดบอกเลยนะคะ สมมุติว่าคุณถูกกลั่นแกล้งหรืออะไรก็ตาม พระพุธหรือเจ้าเรือนอริในเรือนมรณะของคุณแสดงว่าอริมรณะแปลว่าอริพ่าย เจ้าชะตามีชัยชนะ หลังจากนั้นจึงได้โชคลาภและประสบความสำเร็จ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการ อธิบายความเกี่ยวกับพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีพิจิก ธนู มังกร แอดเป็นกำลังใจให้ทั้ง3ลัคนาราศีให้คุณฝ่าฟันนะคะ ในเรื่องของ บ้านรถที่ดินทรัพย์สินของชาวพิจิกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเรื่องสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการเจรจา ส่วนชาวลัคนาราศีธนู เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่อาจจะไม่เป็นไปตามความตั้งอกตั้งใจของตัวเอง ระยะเวลานี้อาจจะเป็นคนใช้เงินมือเติบ ช่วงระยะเวลานี้มีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในเรื่องของการทำงาน ลัคนาราศีมังกรนะคะ เรื่องการเงินคิดมากอยากได้ ระวังจะโลภมากแล้วลาภหายนะคะ เครียดในเรื่องของการเงิน ต้องปรับปรุงบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจและสตินะคะ ตั้งสติแล้วก็ระงับความฟุ้งซ่าน แอดเป็นกำลังใจให้ทั้ง 3 ลัคนาราศี ขอบพระคุณที่ support ช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่ง Super Thanks ให้แอดมิน หรือว่าการแชร์คลิป หรือว่าการไม่ข้ามโฆษณาอะไร ซึ่งแอดบอกเสมอเลยว่า ถ้ามันแบบว่ายากลำบากนะคะ กดข้ามโฆษณา เพราะโฆษณาเนี่ย YouTube ส่งมาให้ และแอดอยากให้ชาวทุกๆคนที่เข้ามาฟังนะคะ เข้าใจว่าทุกๆโฆษณาเนี่ย มันเป็นเงินรายได้ที่เข้ามาหาแอดมินนะคะ ก็อย่าไปรำคาญมันเลย แต่ว่ากดข้ามได้ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมแอดมิน ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ